สวัสดีครับ ผมพีคจากช่อง PEAK Channel นะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงกลไกในชีวิตมนุษย์ที่เราเรียกว่าอีโก้นะครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยคง ได้ยินคำนี้มานานนะครับ แล้วก็ คงอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีโก้เนี่ยมันหมายความว่า มันมีลักษณะเป็นยังไง มันทำยังไงเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอะนะครับ วันนี้ในวิดีโอนี้ผมก็จะมา อธิบายให้ฟังว่า ลักษณะของอีโก้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีวิธีการทำงานยังไง แล้วก็จะมีผลกระทบยังไงกับชีวิตเรารวมถึง เราจะควบคุม อีโก้ ตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอให้ ความหมายของคำว่าอีโก้ก่อนแล้วกันนะครับ คำว่าอีโก้เนี่ยนะครับเป็นรากศัพท์มาจากภาษาลาตินนะครับ ซึ่งแปลว่า ฉัน แปลว่าตัวฉันนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ myself หรือว่า I นะครับที่แปลว่าฉัน นะครับ ลักษณะของอีโก้เนี่ยนะครับก็ จะมีลักษณะ สัก 2-3 ลักษณะ เด่นๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ อีโก้เนี่ยมันเป็นเหมือน โปรแกรมสำเร็จรูปที่อยู่ในใจเรานะครับ โปรแกรมที่ ถูกสร้างขึ้นมาอยู่ในจิตใจของมนุษย์นะครับ ตัวอีโก้เนี่ยนะครับมันจะทำงานในโหมดอัตโนมัตินะครับ หรือ auto mode นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอีโก้มันจะทำงานมันเองตลอดเวลานะครับ ลักษณะของอีโก้เนี่ยนะครับคือด้วยความว่าอีโก้เนี่ยนะครับมัน ไม่มีตัวตนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะสำคัญอีโก้อย่างนึงก็คืออีโก้จะพยายามทำทุกอย่างให้เกิดเป็นตัวตนขึ้นมาให้ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจิตใจเรานะครับ อีโก้มันก็จะพยายามที่จะสะท้อนภาพตรงนั้นออกมานะครับ พยายามที่จะ เขาเรียกว่าเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ คนเรามี อีโก้ ในจิตใจเรามากๆนะครับ ก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะถูกภาพที่อีโก้เนี่ยพยายามสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจว่าภาพอันนั้นน่ะคือชีวิตของเรานะครับ เพราะว่าลักษณะของอีโก้ก็คือพยายามที่จะทำทุกอย่าง ให้มีตัวตนขึ้นมาให้ได้นะครับ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของอีโก้ก็คือ เมื่ออีโก้เนี่ยนะครับได้เข้าไปเกาะหรือว่า ไปยึดติดกับอะไร บางอย่างในชีวิตเราแล้วเนี่ยนะครับ อีโก้ก็จะต้องการพลังนะครับ วิธีที่อีโก้เนี่ยจะแสดงพลังตัวเองหรือเพิ่มพลังตัวเองได้คือการที่ อีโก้เนี่ยต้องแสวงหาความเป็นหนึ่ง นะครับ หรือว่าต้อง แสวงหาความเป็นเลิศนะครับ ความเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นเลิศหรือว่าดีกว่าคนอื่นเนี่ย ก็จะต้องเกิดการเปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของอีโก้คือทุกอย่าง ต้องการการเปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนที่มีอีโก้เยอะๆในเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ จะมีบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบโอ้อวดนะครับ ชอบเปรียบเทียบนะครับว่าตัวเองเนี่ยเด่น ตัวเองเนี่ยดีกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าอันนั้นคือเป็นอีกหนึ่งลักษณะของอีโก้นะครับ นี่คือลักษณะของอีโก้นะครับ อันนี้มาดูว่าอีโก้เนี่ยมันทำงานยังไงครับ อย่างที่ผมเรียนว่าอีโก้เนี่ยมันเหมือนโปรแกรมสำเร็จรูปที่อยู่ในจิตใจเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในจิตใจของเรานะครับ อีโก้เนี่ยจะพยายามเข้าไปมีส่วนร่วม พยายามเข้าไปแสดงความเห็น นะครับ แล้วสองสิ่งที่ ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับ ก็คือร่างกายกับความคิดนะครับ สองส่วนนี้ก็เลยเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดที่อีโก้เนี่ยจะเข้าไป มีส่วนร่วม จะเข้าไป พยายามที่จะแสดงความเห็นนะครับ ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จนสุดท้ายเนี่ยเราเนี่ยไปเข้าใจผิดว่าตัวเราคือร่างกายของเรา ตัวเราคือความคิดของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนที่มีอีโก้ ทางร่างกายเยอะ อีโก้เข้าไปยึดติดกับร่างกายของเราเยอะนะครับ คน คนนั้นก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ สมมุติว่าคนคนนี้รู้สึก เป็นคนที่มีบุคลิกดีนะครับ รูปร่างหน้าตาหล่อกว่าคนอื่นนะครับ ถ้าอีโก้เนี่ยนะครับ มันเข้าไปแสวงหา เข้าไปยึดติด กับสิ่งนี้นะครับ เราก็ จะเข้าใจผิดว่า รูปร่างหน้าตาก็คือชีวิตของเรา ก็คือตัวเรา นะครับ หรือ ถ้าในเรื่องของความคิด ถ้าคนที่มีเรียนมาสูง มีความรู้เยอะ เป็นด็อกเตอร์ ก็จะคิดว่าความคิดตัวเองเนี่ยถูกต้องที่สุดเลยนะครับ อีโก้เนี่ยมันจะเข้าไปยึดติดกับความคิดของคนคนนั้นนะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยพูดอะไรเนี่ยถูก นะครับ คนอื่นเนี่ยผิดหมดนะครับ แล้วก็ไม่ยอมฟังคนอื่น นะครับ ถ้า มีใครไม่เห็นด้วยกับความคิดของตัวเองเนี่ยก็จะมีปัญหา เพราะว่า จะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ คือเขาคิดว่าความคิดคือตัวเขานะ ถ้ามีคนไม่เห็นด้วยกับความคิดของเขาเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกทำลายนะครับ นี่คือลักษณะของ อีโก้ที่มันทำงานกับ ในชีวิตมนุษย์นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ มันมีบางอย่างในชีวิตมนุษย์เนี่ยนะครับ ที่เราจะต้องแยกแยะให้ออกว่ามันเป็นอีโก้หรือเปล่า ผมยกตัวอย่างเช่น ความต้องการความอยากอะไรบางอย่างทางร่างกายพวกนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่าร่างกายเราเนี่ย หิวต้องการสารอาหารนะครับร่างกายก็จะส่งสัญญาณที่สมองสมองก็จะสื่อสาร กับจิตใจของเราว่าโอเคถึงเวลาที่เราจะต้องหาอาหารนะครับหรือ สมมุติว่าเราทำงานเหนื่อยร่างกายบอกว่าต้องการการพักผ่อน นะครับต้องการหยุดต้องการพักผ่อน อันนี้เป็นสัญชาตญาณปกติของมนุษย์นะครับมันไม่ใช่อีโก้นะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับแต่ ในตัวอย่าง ที่เกี่ยวกับการกินอาหารเนี่ยนะครับสมมุติว่าโอเคร่างกายต้องการสารอาหารสมองจิตใจเราสั่งการแล้วว่าเราต้องหาอาหารมาทานนะครับ แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมเรียกว่าอีโก้เนี่ยมันเป็น โปรแกรมที่มันคอยจ้องอยู่แล้วนะครับเมื่อไหร่ที่เราสนใจเรื่องอาหารเนี่ยครับ อีโก้มันก็จะเข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับว่าเฮ้ยมันต้องกินพิซซ่านะมันต้องกินสเต็กนะมันจะต้องกินชาบูนะซึ่งลักษณะอย่างเงี้ย ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราอย่างเงี้ยเรียกอีโก้นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าอีโก้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นลักษณะการ ทำงานของอีโก้นะครับแล้วมันมีผลกระทบอะไรกับชีวิตเรานะครับเราที่เห็นว่าอีโก้เนี่ยครับมันจะพยายามเข้ามาเนี่ย สร้างเงื่อนไขในชีวิตเราตลอดเวลานะครับให้เราต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยถ้าเรา ไปยินยอมให้อีโก้เนี่ยมันมีอิทธิพลกับชีวิตเราเนี่ยเราก็จะเข้าใจผิด ไปเลยนะครับว่าสิ่งนั้นคือชีวิตของเรานะครับเราก็จะหลงไปในรูปภาพความคิดว่าสิ่งนั้นคือชีวิตของเรานะครับ แล้วเมื่อเกิดอะไรขึ้น กับสิ่งนั้นเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยถูกกระทำ นะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องของคนที่มีอีโก้ติดกับความคิดตัวเองครับ เมื่อไหร่ที่ถูกโต้แย้งหรือว่าถูกแสดงความไม่เห็นด้วยเนี่ยคนคนนั้นก็จะรู้สึกยอมไม่ได้นะครับรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยถูก ทำร้ายนะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยไอ้การที่คนจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าคนที่ไม่ได้มีอีโก้ เกี่ยวกับความคิดไม่ได้เป็นคน เชื่อ หลงตัวเองมากเกินไปในความคิดตัวเองมากเกินไปก็จะไม่รู้สึกอะไรถูกไหมฮะในการที่จะมีคนอื่นเนี่ยมาคอมเมนต์หรือว่าไม่เห็นด้วยกับความคิดตัวเองนะครับ อันนี้เป็นผลของอีโก้ที่จะมีในชีวิตเรานะครับแล้วเราจะเห็นว่าถ้าอีโก้เนี่ยเราปล่อยให้อีโก้มันมาควบคุมชีวิตเราหลายๆอย่างเนี่ยชีวิตเราก็จะมีแต่ความยากลำบากมีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตตลอดเวลาครับว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นคนที่มีอีโก้ติดกับร่างกายนะครับในวันที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวร่างกายยังสวยงามยังสดใสยังเต่งตึงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกไหมฮะ แต่ในวันที่ร่างกายมันเริ่ม แก่ตัวลงเริ่ม เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับคนคนนั้นก็จะเริ่มรู้สึกว่า คือเขาไปเข้าใจแล้วว่าตัวเขาก็คือร่างกายของเขาเป็นอย่างนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเขาเปลี่ยนเนี่ยครับเขาจะเริ่มรับไม่ได้ เขาก็จะต้องไปหาวิธีที่ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ร่างกายเขาเนี่ย อยู่คงเดิมให้ได้ซึ่งชีวิตเขาก็จะลำบากนะครับอันนี้คือ ผลกระทบของอีโก้ที่มีกับในชีวิตเรา มาถึง หัวข้อต่อมาคือแล้วเราจะควบคุม อีโก้ได้ไหมเบื้องต้นเนี่ยผมก็เรียกว่าเราควบคุมอีโก้ไม่ได้ครับเพราะอีโก้เนี่ยที่ผมเรียกว่ามันทำงานโดยโหมดอัตโนมัติ ทำงานมันตลอดเวลาแหละครับในจิตใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปควบคุมอีโก้ไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะทำได้คือเราป้องกันได้ไม่ให้อีโก้เนี่ยมันเข้ามาครอบงำจิตใจเราชีวิตเราอันนี้ได้ครับวิธีก็คือเราก็จะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากที่สุดนะครับ คือคำว่าสติหมายความว่าไงครับคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ศึกษา เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์มาเยอะนะครับเขาศึกษาว่าจิตใจมนุษย์เนี่ย มันคืออะไรนะครับ เขาก็ศึกษาเขาก็รู้ว่าจิตใจมนุษย์นี่ก็คือสติ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า conscious นะครับสตินึกคิดอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้ชีวิตแบบมีสติ กับการใช้ชีวิตแบบไม่มีสตินะครับมันก็ต่างกัน ก็คือถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีสติ ไม่ได้หมายความว่าเราสลบหรือว่าเรา เหมือนเราหลับไม่ใช่อย่างนี้นะครับเราก็ยังใช้ชีวิตเพียงแต่ว่าคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่มีสติก็คือระดับของ สติปัญญาเนี่ย ความระมัดระวังในการใช้ชีวิตเนี่ยเหตุผลเนี่ยมันจะน้อย นะครับเหมือนเราเวลาเราทำอะไรเร็วๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่ค่อยได้คิดถูกไหมครับเพราะเราต้องเร่งรีบแฟกต์อีกอย่างก็คือนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ศึกษามาแล้วว่า มนุษย์เนี่ยนะครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ย 80% 90% คือใช้ชีวิตแบบไม่มีสติเพราะเวลามันเร่งรีบนะครับ สติเนี่ยมันจะได้ใช้แค่ประมาณสัก10 10 20% เท่านั้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่มนุษย์เนี่ยจะถูก อีโก้ครอบงำเนี่ยง่ายสูงเพราะเราใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็ไม่มีสตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติเยอะๆเนี่ยนะครับปัญญามันจะเกิดสติมาปัญญาเกิดเราเคยได้ยินนะเมื่อเรามีปัญญาเกิดเนี่ยเราจะมองเห็นว่าอีโก้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรานะครับแต่อีโก้มันจะพยายาม push ให้เรารู้สึกตลอดเวลาว่าเฮ้ยนี่คือฉันนะเพราะอีโก้มันคือฉันนะแต่ถ้าเรามีสตินะครับอีโก้มันจะไม่สามารถที่จะหลอกเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับถ้าเรามีสตินะครับเราก็จะไม่ถูกอีโก้เนี่ยเข้ามาครอบงำจะอยู่บนเหตุผล นี่คือวิธีป้องกันไม่ให้อีโก้มันมาครอบงำชีวิตเรานะครับครับอันนี้เป็นตอนแรกของ เนื้อหาเกี่ยวกับอีโก้นะครับ ใน EP ต่อไปเนี่ยผมก็จะมาพูดให้ฟังว่าแล้ว ที่มาของอีโก้เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันมาจากไหนนะครับ แล้วทำไมธรรมชาติถึงสร้างกลไกนี้ขึ้นมา ในตัวมนุษย์นะครับอีโก้เนี่ยมันมีแต่ข้อเสียหรือเปล่ามันมีข้อดีไหมนะครับ เดี๋ยวใน EP หน้าเนี่ยผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ครับสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาในแนวนี้ผมก็รบกวน ช่วยสนับสนุนช่องเราโดยการกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า เนื้อหาพวกนี้ผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ แชร์ให้คนอื่นได้ฟังเยอะๆนะครับ มันก็จะช่วยให้ ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ